สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ผมก็มีของสะสมมาเขาเรียกว่าอะไรอวดกันอีกแล้วนะครับผมเป็น Lay's STAX นะครับสี่รสชาตินะครับ ก็มีสีแดงครับหมึกย่าง hot chili สีส้มครับเออสีเหลืองครับขออภัยสีเหลืองครับรสมันฝรั่ง original สีส้มครับกุ้งมังกร spicy แล้วก็สีเขียวครับ sour cream และหัวหอมนะครับ แต่บางทีก็อาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแดงกับส้มนี่สีใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจใหม่ครับ ที่เขาชื่อว่า Lay's STAX X Sundae Kids นะครับผมหรือว่า Featuring นั่นเอง <laughs> ใช่ไหมตัว X นะ Sundae Kids นะครับ ก็เดี๋ยวคือผมเคยโปรโมทสีเขียวไปแล้ว แต่ว่าอีกสามสีก็ตามมานะครับ สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ ผมไม่ผมไม่เอาแดงกับส้มไว้ติดกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมงงแน่ๆนะครับ โอ้โห สีมันใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าหน้าตาอะไรไม่เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเอาออกไปก่อนได้ไหมครับ สามรส แล้วก็อันนี้ออกไปก่อน อ่า เอาสีแดงก่อน เพียวๆ นะครับ ก็นี่ครับ Lay's STAX Sundae Kids ผมจะไม่ชิมให้ดูนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ลองชิมแล้วแหละ คงจะรู้แล้วครับว่ารสชาติของ Lay's STAX แต่ละสีแต่ละรสชาติเป็นอย่างไร อ่า แต่ทีเนี้ยดูลายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ หมึกย่าง hot chili เขาจะเน้นที่ปลาหมึกเห็นไหม แล้วจะมีพริกด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนะ โอ้โห ตัวผู้หญิงตัวอะไรอย่างนี้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ น่าอยากสะสมกันแล้วใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตามร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่ามินิมาร์ทนะครับ ทั่วๆไปนะครับผมมีโอ้โห แบบถ้าจะเรียกว่าบางแห่งก็มีบางแห่งก็ยังไม่มีนะครับ ฝั่งนี้เหรอเอาฝั่งนี้ไม่มี โอ้โห ดูรอบๆด้านเลยนะครับ อันนี้สีแดงนะครับ Lay's STAX รสหมึกย่าง hot chili นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าชอบแล้วก็ไปหาซื้อมาสะสมกันได้ อันนี้มาดูสีต่อด้วยสีส้มแล้วกันนะครับ แดงมาส้มเลยนะครับ นี่ครับ Sundae Kids Lay's STAX Sundae Kids นะครับ โอ้โห เป็นนะ ผู้ชายใช้กล้องส่องทางไกลกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผู้หญิงก็สะพายเป้สะพายกระเป๋าเล็กๆนะครับ แล้วก็คนนี้ก็มาถือกุ้งนะครับ โอ้โห ใช่ คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นรสนี้แน่ๆเอ่อรสชาตินี้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามีคนถือกุ้งอยู่นะครับ แล้วมันกุ้งมังกรซะด้วยนะครับ นี่ครับ ผลัดกันถือนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง แหม ดูมีความสุขเหลือเกินนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ สีส้ม นี่ครับกลิ่นกุ้งมังกร spicy นะครับ อันนี้มาดูสีเหลืองกันบ้าง นะครับ Lay's STAX Sundae Kids เช่นเดียวกันนะครับ ก็ นี่ครับกระหนุงกระหนิงกันอยู่ <laughs> อ่าอันนี้ครับถือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันฝรั่ง นะครับ ผลเบอร์เลยนะครับแล้วก็ปอกมาแล้วด้วย นะครับแล้วตอนเนี้ยตรงเนี้ยไม่ดูให้ดีๆนึกว่าคุกกี้ <laughs> นึกว่าถือคุกกี้แล้วไม่ใช่นะ เป็นมันฝรั่งนี่แหละครับมีกล้องส่องทางไกลอีกแล้วนะครับ สีเหลืองครับรสมันฝรั่ง original แล้วก็สีเขียวอันนี้เคยอลองพูดไปแล้วนะครับก็พูดซ้ำอีกทีก็ได้ นะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ทราบมาก่อน นะครับก็ปอกเปลือกโอ้โหหอมมาเลยนะครับแล้วก็มี sour cream เนี่ยครับโอ้โห นะครับ Lay's STAX รส sour cream และหัวหอม นะครับ ถ้าชอบแล้วก็ไปหาซื้อมาสะสมกันได้ ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย <laughs> ก็ยังได้เลยนะครับขนาดหนึ่งร้อยกรัมครับ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมถ้าเป็นขนาดเล็ก กระป๋องเล็กๆเลยจะเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็กระป๋องขนาดกลางก็ไม่มีอะไรเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าธรรมดาธรรมดาไม่มี Sundae Kids ไม่มีอะไรพวกนี้ ลายตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้ นะครับ โอเคมาเรียนคณิตศาสตร์กันหน่อยไหม อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเรียนคณิตศาสตร์กัน นะครับช่วงนี้แนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ โอเคไว้เจอกันช่วงหน้าครับมาเรียนคณิตศาสตร์กันครับ